สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้ยินบ่น้อพัดลมมันนี่ไมค์แพบ่ มากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้เพได้แกงเห็ดปวกใส่เห็ดไค แจ่วเห็ดไค ส้มปลาตอง ผักต่างต่างจ้ะ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูเห็ดเด้อจ้า แกงเห็ดปวกใส่เห็ดไค
สวัสดีครับยายอ้ายทุกคนครับผมมาแกงเห็ดแกงเห็ดอันนี้ครับป่นเห็ด
แจ่วเห็ด
แจ่วเห็ดป่นเห็ดนั่นแหละคำใหญ่ๆครับผม
นี่บ่มีผักติ้วใส่ ผักติ้วใส่มันเสีย ตาหน่อยว่ามันเสียรสชาติความหวานของเห็ด ของเห็ดปวก อืม
แซ่บเสดิร์ดเขาเอิ้นแซ่บเสดิร์ดของแท้เนาะส่วนคือมีหลายอันจัง
นั่นช้อนแจ่วเห็ด
เดี๋ยวเอาไปข้าง
แซ่บจ้ะพี่น้อง
เห็ดปวกดอกงามๆตุ้มๆครับผมหาซื้อได้ที่ตลาดใกล้บ้านคุณ
อืม
อืม
เพิ่นไปเก็บ เพิ่นเอามาลงใหม่ใหม่แหม
อืม
อั่น แม่ค้าพากันไปหุ้มว่าซั้น
เดี๋ยว
อืม
คนหมานกับหมานอีหลีนะ
ตะกร้า กะต่า ตะกร้าคือใส่เสื้อผ้านี่แหม
อืม
ป๊าดว่ะ แม่ค้าไปหุ้มว่าซั้น
เขาเจ้าไปแต่ตีสี่ตีห้าเก็บเห็ดอ่อนคันซั้นบ่ได้กินอืม
เพชรคิดไปแต่มื้อวานนี้แล้วว่าจั่งใดเพชรก็ต้องกินแกงเห็ดมื้อนี้ มันคิดอยาก
เห็ดปวกนี่ย่างหนีพร้อมเด้อเห็นคนมาย่างหนีย่างลี้
ว่า
หึอีหลีเพราะว่ามีตีน
แมว
มื้อนี้บ่ได้ขายของออนไลน์ครับผม
ขายของขายก๋วยเตี๋ยว
มื้อนี้สิลองขายก๋วยเตี๋ยว
สิได้ออกให้ตาหน่อยเอาไปส่งลูกค้า ลูกค้าสั่งไว้
บ่ได้ลองขายเลยขายเลย น้ำซุป ไก่ตุ๋นเรียบร้อยหมดแล้ว
สั่งได้เด้อพี่น้องปลาตอง อืมครับ
ผู้ใดอยากกินก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อแนะนำอยากให้กินของแซ่บ อืม ห่อละสิบบาท ควรอ่ะเห็นป่ะ อืม โอ้ย อืม ดิด ดิดใบตอง อืม วิธีการกิน ห่อ นี่ห่อนี่ เอามุม อืม
บ้านเรามีแต่แนวกินแซ่บแซ่บ
ห่อละสิบบาทนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
สั่งได้ตลอดจ้ะพี่น้อง
วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็สั่งได้เด้อพี่น้อง เอ้ยวันที่สี่ ที่สี่กับที่ห้า
สั่งไว้
อืม
เพราะว่าแม่ค้า อ่า คนห่อเพิ่นหยุดบุญบั้งไฟ เพิ่นสิไปเอาบุญ
ครับบุญบั้งไฟบ้านเรา แซ่บไปเหลือ สมราคา ราคาย่อมเยา ห่อละสิบบาทนี่เอา
โอ้ย สั่วสิขูดได้เดะ
เจ้าสิหาไสได้สมัยซุมื้อห่อละสิบบาทเนาะพี่น้อง อืม ห่อละสิบบาท อืม เวลากิน ต้องกินจั่งซี้ห่อ บ่ห่อก็ได้กัดบักพริกใส่นำก็ได้แต่ว่าถ้ากินจั่งซี้มันสิได้รสชาติอรรถรส อืม แซ่บ ไม่มีแล้ว
โอ้ย มีแต่แนวแซ่บ
ไม่แนวแซ่บๆอ่ะ
ๆมื้อใดก็มีแต่แนวแซ่บๆ
สิบ่ให้อ้วนจั่งใด
ก็ญ้อนเรากินแต่แนวแซ่บๆ อืม อืม
หญ้าหว่านซ้ำบ่
เอา เจ้าคือบ่หว่านซ้ำ
ของข้อยมันจมแล้ว
เมื่อวานฝนมันตกมาใส่เด้ ลุงใหญ่เลาสูบน้ำอีกซั้นบ่
ก็สูบออกจากไร่นี้เด้อ
ให้ ให้นี่
อืม
สูบขึ้นไปไสฮึ
สูบไปใส่ไร่นั้นไว้
ของเราสิสูบใส่ไร่ใด
พอ พอไร่นี้มันแตกหน่อแล้วแม่นบ่ เราก็จั่งสูบขึ้น
เลาว่าบ่
ก็สิเป็นทรงนั้นตั่ว เราสิสูบไปไสซั้น
พู้นเลาก็ว่าสูบขึ้นไร่เทิงพู้น
ติ ไร่เทิงน้ำอยู่นี่ก็ บ่ บ่ขึ้นไปฮอดคือเก่า สูบนี่ลงนี่
ลงนาลุงเวทนี่ติ
เออ
ลุงเวทสูบไปไสฮึ
ปล่อยลงสายเงียม ปล่อยลงหลุมไม่เงียม หลุมหลุมเงียมมันมีน้ำนะ
น้ำจั่งใดคือเต็มอยู่
นี่แหม
อืม
หลุมกอไผ่หลุมน้อยแล้ว
มีน้ำก็ยาก บ่มีน้ำก็ยากเนาะพี่น้อง เฮ็ดนานี่ก็ดาย
ปาดกัดบักพริก แซ่บเผ็ดเลย น้ำมันก็แพงๆ สูบน้ำมัน สูบน้ำออกจากเขา ผู้ใดก็เอาบ่ทันดอกปีนี้
มันหว่านหล้าแล้วก็ต้องเฮ็ด
อืม ฝนมาไว ธรรมดาหลังสงกรานต์ปุ๊บ
หวานจ้ะ
อืมเขาเจ้าเตรียมตัวหว่านแล้วแม่นบ่อันนี้ฝนมาหลังสงกรานต์เขาเจ้าบ่ทันไถนาหุดเด้อบุญบั้งไฟแล้วพู้นเด้อเลี้ยงบ้านแล้วแหมอันนี้ตกมาจากเลี้ยงบ้านพู้นเด้
ก่อนเลี้ยงบ้านอีก
อืมก่อนเลี้ยงบ้านพู้นเด้อต่างคนต่างคิดว่ามันสิบ่ไวปานนี้แม่นบ่ทางบ้านทางบ้านเอ่อในเมืองออกไปนี่แหมหนองขามในเมืองนี่แหมเขาเจ้าหว่านแต่หัวปีนะเพราะว่า
เขางามแล้วติ
เออที่แรกข้อยขี่รถไปเออคือหว่านแต่หัวปีแท้ว่าซั่นข้อยว่าเขาเจ้าฟ้าวไปธุระบ่ว่าซั่นมันสิบ่ตายบ่
เขาเพิ่นขึ้นทันน้ำเฮีย
เออบัดนี้ขึ้นงามเลยเขียวเลยแต่ว่าพืชข้าวทุกชนิดข้าวนี่ตายยากที่สุด
งามนะ ขนาดอยู่ในน้ำยังแตกหน่อได้เนาะ
ข้าวนี่เป็นคุณข้าวคุณน้ำเขาเอิ้น
เบิ่งดอกเห็ดปวก
คุณข้าวคุณน้ำตายยากขนาดเห็นบ่เขาเจ้าเผาเผาเฟียงเผาตอฟางพอฝนตกมา
แตก
ข้าวแตกขึ้นเอ้าลูกข้าวแตกขึ้นคุณข้าวคุณน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต
เพชรอิ่ม
อ่ากินบักพริกเผ็ดเอาเอาอีกจักสะเดิดหนึ่งกันนะพี่น้องใส่ลูกเดียวก็พอนะ
จังโคตรแท้ติ
อืมกินกับส้มปลามันเข้ากัน
ลูกไปนอนเด้อพี่น้อง
นี่นี่ตื่นแต่เช้า
ตีห้าบ่
ตื่นแต่ตีห้าไปหน่อยตื่นแต่ตีสาม
จะตื่นมาหยังเฮ้ยนอนบ่หลับ
ตื่นมากินมาม่า โอ้ยแซ่บแฮง ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสวยกินก๋วยเตี๋ยวต่อ โอ้ยแกงเห็ดก็แซ่บ มื้อนี้ป้านวลบ่ออกมานะ ป้านวลไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดเทิงโคก อ่า ไปปิดกล้องเลยนะ ไปก่อนครับสวัสดีครับ อ่า เผ็ดคัก
ไปก่อนจ้าถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้าขายก๋วยเตี๋ยวนำกันเนาะจ้าสวัสดีจ้า